สวัสดีครับผมนฤปนาถนะครับ วันนี้ผมพามาชม สวนไผ่ซึ่งอยู่ในสวนไร่นาสวนผสมของเจ้าของเดียวกับสวนนาบัวนะครับ พามาดูผลลัพธ์ของทรานส์ฟอร์มที่ฉีดกับสวนไผ่นะครับ ตอนนี้ฉีด ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งของเราไปแล้วนะครับ ดู สังเกตใบนะครับ สังเกตใบแล้วก็ ต้นไผ่ด้านหลังผมนะครับ ด้านหลัง นะครับ จะเห็นถึง ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ปกติไผ่ช่วงนี้ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของสลัดใบทิ้งเพื่อที่จะติดใบใหม่นะครับ แต่ของเรา นะครับดูนะครับ จะไม่สลัดใบทิ้งเลยทีเดียว นะครับ จะเริ่มค่อยๆติดใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ดูสังเกตหน่อนะครับ ด้านหลังนะครับ แทงหน่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหม อันนี้คือหน่อ ซึ่ง ไผ่อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ณตอนนี้ในแถบโซน กำแพงพิจิตรสุโขทัยพิโลกนะครับ ตอนนี้ไผ่หวานตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับ เจ้าของสวนเนี้ย แกไปเอาพันธุ์ไผ่มาแล้วก็มาปลูกแกตอนแรกแกไม่มั่นใจว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีไหมแต่ตอนนี้ผมได้ลองแนะนำให้ใช้ทรานส์ฟอร์มนะครับ ผลปรากฏออกมาว่าแกเป็นที่พอใจนะครับแกติดใจ ทรานส์ฟอร์มแกติดใจทรานส์ฟอร์มของเรามาตั้งแต่นาบัวแล้วแกก็เลยเอามาฉีดสวนไผ่ นะครับซึ่งเป็น สวนที่ติดกัน นะครับว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แกก็เลยฉีดเลยมาเนี่ย แล้วผลลัพธ์ที่มันได้นะครับ ก็คือเนี่ยหน้านี้แทงหน่อ นะครับ ไผ่ แตกหน่อขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นที่ ประหลาดใจของแกมากนะครับ แกก็เลยว่าโอเคทรานส์ฟอร์มเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ นะครับ ในสวนของแกได้จริงๆนะครับ ตอนนี้แกก็เลย ติดใจในตัวทรานส์ฟอร์มของเรา แกลดปุ๋ยเม็ดนะครับ แล้วก็ สารเคมีตัวอื่นๆนะครับ โดยที่ใช้ทรานส์ฟอร์มของเราตัวเดียวเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ในตัวทรานส์ฟอร์มนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ SUCCESSMORE ของเรานะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ